พี่ป้านาอา ต่างมา เต็มบ้าน ทุกคนมาช่วยงานเครื่องไฟดังลั่น เจ้าภาพนั้นชื่นใจ
เอายังไม่ตื่นกันอีก ตื่นเถอะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วโว้ย บอกแล้วว่าอย่านอนกันให้ดึกแหมเจอปูเล็กคอมโบก็หน่อยรำกันไม่เลิกแล้วเป็นยังไงตอนเนี้ย ลุกก็ไม่ยอมตื่น
บ้านเราไม่อายเขาหรอกนะ ขนมจีนน้ำยา เตรียมจัดหาไว้ รอ ต้มยำแกงคั่วอยู่ในครัวมา พอ เหล้ายาพระยำนั้นนอ เรามีพอให้แขกรับทาน
ชื่นใจนักหนา พี่ป้านาอา ต่างมา เต็มบ้าน
ทุกคนมาช่วยงานเครื่องไฟดังลั่น เจ้าภาพนั้นชื่นใจ
อ้าวตกลงจะตื่นกันหรือไม่ตื่น นี่ก็ตี 5:60แล้วนะ ถ้าไม่ตื่นก็แค่นี้แหละ
วันดี
มารอนานแล้วหรือยังเราเนี่ย
โอ้มานานแล้วอะไรต่อมีอะไรพอทำเสร็จหมดแล้ว
เสร็จสับหมดแล้ว
เสร็จแล้ว
สับเทเชิญเทพไหว้ครูเรียบร้อย
โอ้ยเรียบร้อยทุกอย่าง
เอาละเราก็คงจะเริ่มกันแล้วสิ
เราเริ่มกันเลยเนี่ย
อ่ะ
ก่อนที่เราจะเริ่มพิธีทำขวัญนาคเนี่ย
ครับ
เราต้องกล่าวกำเนิด
อือฮึ
ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนว่าความเป็นมาของพระองค์เป็นอย่างไร
กล่าวกำเนิด ใช่
จากนั้นแล้วเราถึงจะมาบรรยายการกำเนิดเกิดก่อของบุคคลธรรมดา
อย่างนั้น
อ่ะถ้าเช่นนั้นดนตรี
ดนตรี
ดนตรี โอ้ ในไพรพนา
ดอกบัวเอามา ถวาย นำดอกบัวเอามา ถวายเป็นดอกบัวใหญ่ ครบทั้งห้า เนื้อความในฝัน สิริมายา แม่ยืนหันฟ้า รับดอกบัว
ได้ดอกหนึ่งมาไว้ ในก้อนกลิ่นเกสรหอมไปทั่วนางแก่กลี ของดอกบัวนับดูจนทั่ว80พอดี
เกสรบัว ได้เปล่าฉัน เท่ากันกับวาสนาของชินสี อายุพระองค์80พอดี นางจอมเทวี นึกแปลกใจ
สยองกายตื่นฟื้นจากหลับกระสายกระสับ ไม่อาจหลับได้ จึงวอนให้ผัวส่งทำนายที่น้องฝันไป น่ะได้หรือดี